สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับ BioOne นะคะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่รายการของเรานั้นนะคะได้มีการ on air ออกอากาศไปนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับกลับมานั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะเพราะเนื่องด้วยนะคะในยุคปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคนนะคะต้องทำงานแข่งขันกับเวลานะคะก็เลยทำให้คนกลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะมองข้ามกับการดูแลสุขภาพของตัวเองจึงทำให้เขานะคะได้เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเยอะแยะมากมายถึงแม้เขาเหล่านั้นนะคะจะไปหาอาหารนะคะทานที่มันดีๆแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สุขภาพของคุณสักเท่าไหร่แต่เนื่องด้วยในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีวัยรุ่นหรือว่าคนกลุ่มใหม่นะคะที่หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายบ้างละหรือนะคะจะไปหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณก็เยอะแยะมากมายเช่นกันแต่วันนี้นะคะทิพย์จะพาทุกท่านค่ะไปรู้จักกับความลับของธรรมชาติที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณที่มีกระแสที่โด่งดังมากๆแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะเชิญชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับในช่วงเบรกนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีแล้วก็พิเศษจริงๆค่ะเพราะหลังจากที่เรานั้นได้มีการ on air ออกอากาศไปนะคะในช่วงเบรกนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะได้สอบถามมานะคะได้มาคอมเมนต์มาชมในรายการของเราเนี่ยนะคะกับ call center เยอะมากจริงๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่รู้และเชี่ยวชาญค่ะกับสาหร่ายแดงซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรียกได้ว่าเป็นตำนานจริงๆนะคะกับผู้ที่รู้เรื่องสาหร่ายแดงค่ะไปพบกับอาจารย์ท่านนี้ดีกว่านะคะกับอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะกระแสตอบรับดีมาก
นะ ครับ
นะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามีคุณผู้ชมนะคะที่ได้โทรเข้าไปไปคอมเมนต์ไปชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับทาง
ครับ
call center ที่เขานั้นได้สั่งนะคะผลิตภัณฑ์ไบโอวันไปนะคะก็หลายคนนั้นก็มีทั้งเรื่องของโรคเบาหวานความดันแล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอันนี้ช่วยได้จริงๆเหรอคะอาจารย์
คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมสองผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
จากยุโรปกับจากเอเชียมารวมกันนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคือสาหร่ายแดงซึ่งคุณสมบัติก็เด่นอยู่แล้วว่า คลายเอ็นคลายเส้นเรื่องเอ็นเรื่องเส้นเรื่องสมองเรื่องสายตานะเรื่องเล็บเนี่ยทาแล้วเล็บแข็งนะคือโดดเด่นอยู่แล้วห้าปีที่ผ่านมาเราก็มียอดจำหน่ายหลายเป็นล้านกล่องนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราได้มารวมกับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่าทองคำ
อืมอะไรคะ
คือกิโลหนึ่ง เจ็ดแสนถึงล้านห้า
โอ
นั่นก็คือถั่งเช่านะคุณสมบัติของถั่งเช่าก็คือเขาสังเกตจากจามรี
้ ค่ะ
จามรีเป็นควายป่าที่อกมันใหญ่มากคือปอดเนี่ยมันใหญ่มากย้อยเกือบถึงพื้นนะ
ค่ะ
เขาไว้ขนสัมภาระจากพื้นราบเนี่ยขึ้นไปเนินเขาสูงๆสี่ห้าพันเมตรขึ้นไปเนี่ยนะมันสามารถขนสัมภาระขึ้นแบบไม่เหนื่อย
ค่ะ อืม แล้วก็ทนต่ออากาศหนาวด้วย
อ่าทนต่ออากาศหนาวเขาก็สังเกตว่าทำไมมันถึงแข็งแรงขนาดนี้
ค่ะ
นะเวลาเขาไปพักค้างแรมบนภูเขาเนี่ยมันไปกินเอาอ่าเขาเรียกเห็ดถั่งเช่า
อืม
พอกินเห็ดถั่งเช่ามันจะทำให้อ่ามันแข็งแรงมันไล่ขวิดกันไล่ผสมพันธุ์กันคือเขาสังเกตพฤติกรรมตลอด
อืม
ก็เออพบว่าไปกินเอาถั่งเช่า
ค่ะ
คนก็เลยเอาถั่งเช่ามากินลองกินดูบ้างปรากฏว่ามันขยายปอดนั่นเอง
อ่า ค่ะ โอ
ทำให้หน้าอกใจ
้
หายใจสะดวกมีออกซิเจนในเยอะขึ้น
ก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้ปอดแข็งแรง
ปอดแข็งแรงแล้วไม่เหนื่อยแล้วอาการโรคติดเชื้อทุกชนิดโรคภูมิแพ้โรคหวัดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าได้ทานถั่งเช่าเป็นประจำเนี่ยมันจะไปฆ่าเชื้อพวกนั้นก็เลยส่งผลทำให้ได้
อืม
สองอย่างใหญ่ๆจากถั่งเช่านั่นคือปอดขยาย
อ่า
นะสองสมรรถภาพทางเพศกลับมาเพราะว่าออกซิเจนเยอะขึ้นการฆ่าเชื้อมากขึ้นนะถ้าในเลือดเรามีเชื้อโรคเนี่ยสมรรถภาพทางเพศทุกคนจะเสื่อมหมด
ค่ะ อืม อ
นี่คือืกลไกธรรมชาติเมื่อสองอย่างนี้รวมกันก็เลยได้ครบเลยได้เรื่องเอ็นเรื่องเส้นคลายตัวหมดนะได้ท่อเลือดเหนียวนะ
ม อืม
ไม่ค่อยแตกท่อเลือดยืดหยุ่นได้
ค่ะ
ได้ในเรื่องของพละกำลังได้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อก็คือสองผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกันนั่นเองก็เลยทำให้สมุนไพรตัวนี้ถือว่า
ค่ะ อ๋อ
หาตัวจับยากเลยตอนนี้รวบรวมมาสองอย่าง
ค่ะ
ที่แพงที่สุดติดอันดับที่แพงที่สุดนะฮะมารวมกันก็เลยค่อนข้างจะครบแล้วการทานก็ประหยัดมากก็คือ
อ่า
หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เม็ดต่อวันเอง
ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะผู้ชม ต้องประมาณ สองถึงสี่ เม็ดต่อวัน
ครับ
แต่ว่านี่เพียงแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับ หนึ่งเราไม่ได้ใส่น้ำมันลงไป
อ่า
เราดึงน้ำมันออกมาเพื่อที่จะให้ได้พื้นที่มากขึ้นแล้วคุณสมบัติของน้ำมันบางอย่างก็คือทำให้สารอาหารมีการละลายมีการออกซิเดชันเกิดขึ้นก็คือสารอาหารบางตัวเนี่ยเขาจะสลายตัวได้เราก็เลยดึงน้ำมันออก
ค่ะ ค่ะ อ
นะดึงน้ำมันออกืเพื่อให้ได้เนื้อของสมุนไพรนี่เต็มๆเลย
ม ก็คือพูดง่ายๆว่าอัดไปแบบเต็มเหนียวเลยเพื่อสุขภาพที่คูณถึง
ครับ
สี่ มิลลิกรัมด้วยกัน
ครับ
อ่า ซึ่งโดยปกตินะคะ เมื่อก่อนนี้เพียงแค่สอง แต่เรานั้นอีกเท่านึงคือสี่นะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับความ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าไปบำรุงให้เต็มที่ไปเลย
ครับใส่เต็มที่ก็เลยโดสค่อนข้างจะสูงหน่อยก็เลยไม่จำเป็นต้องทานเยอะนะฮะ
แต่ว่านะคะถ้าเกิดทิปก็ทิปเป็นคนดูเนี่ยทิปก็ยังงงอยู่นะ ว่าสาหร่ายแดงเนี่ยมันจะมาช่วยทำให้สุขภาพของเราเองเนี่ยแข็งแรงได้ยังไงคะอาจารย์ อาจารย์มีประวัติไหมสาหร่ายแดง
คือ เราสังเกตจากปลาแซลมอน
อ่า
ปลาแซลมอนนี่ชอบกินสาหร่ายแดง ปลาแซลมอนเป็นปลาชนิดเดียวที่กระโดดได้สูงที่สุด
อืม
คือ สี่ถึงหก เมตร
แต่หนูชอบกินเนื้อแซลมอน
เนื้อแซลมอนที่เรากินเนี่ยเขาเลี้ยงด้วยสาหร่ายแดงที่สกัดไม่ใช่สาหร่ายแดงจริงนะเป็นสารแอสต้าแซนธินที่สกัดจากพืชที่บนบกจากกล้วยจาก
อ๋อ
พวกผลไม้เท่านั้นเอง
เออ ค่ะค่ะ
นะคุณสมบัติจะได้น้อย
อืม
ต้องกินเยอะตัวนึงยังไม่เท่ากับตัวนี้หนึ่งเม็ดเลยกินทั้งตัวนะฮะกินทั้งตัว
ใช่ ค่ะ
ครับ
อ่าก็คือว่าก็คือพูดง่ายๆว่าแซลมอนเนี่ยก็ไปกินสาหร่ายแดง
ครับ
นะคะจึงทำให้หนูเคยได้ยินมาชอบดูมากเลยสารคดีเวลาแซลมอนเนี่ยเขาจะไปวางไข่เขาจะวิ่งทวนน้ำ
ครับ เขาจะปีนป่ายหน้าผาน้ำตกนะน้ำตกที่ตกลงไปในทะเล
โอ้โห
มันก็จะโดดกระโดดขึ้นปีนป่ายหน้าผาก็ประมาณหกเมตรเต็มที่มันพุ่งขึ้นประมาณ สี่ถึงหก เมตรเพื่อปีนป่ายทีละขั้นทีละขั้นไปไปวางไข่ในน้ำจืด
เพราะ เพราะว่าเขาแข็งแรงมากเลยนะอาจารย์
คือถ้ามัน ถ้าไม่ได้กินสาหร่ายแดงมันจะสปริงตัวไม่ขึ้น
อ๋อ
แล้วมันก็จะตายนะ ปลาแซลมอนเป็นปลาชนิดเดียวที่จะต้องให้สารแอสต้าแซนธินเลี้ยงมันก็จะมีเป็นกิโลเขาขายเป็นกิโลถูกๆนะฮะที่สกัดจากพวกกล้วยพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้ปลาแซลมอนกินไม่งั้นปลาแซลมอนเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องใช้ปลาธรรมชาติแต่ปลาธรรมชาติเราจะไปหาที่ไหนนะมันเยอะ
อืม
มันมีมีน้อยครับ
ค่ะก็คือพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชมคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะ BioOne นั้นได้สุดยอดผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองทวีปเหมือนด้วยกันนะคะ
ครับ
ทวีปแรกก็คือยุโรปโดย
สาหร่ายแดง
สาหร่ายแดง แล้วก็ทวีปเอเชียนั่นก็คือตัวตังถั่งเช่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสองตัวนี้เขาได้มารวมพลังกันเพื่อที่จะมาบำรุงร่างกายของเราโดยเฉพาะนะคะคนที่อย่างเช่นที่ได้โทรเข้าไปพูดคุยกับทาง call center
ครับ
ที่บอกว่ามีมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
อ่าผลพลอยได้ครับผลพลอยได้
โรคเบาหวานโรคความดันคือเขาแบบดีขึ้นอ่ะจริงๆแล้วเราอยากจะสัมภาษณ์เขามากเลยนะเนี่ยครั้งต่อไปไม่แน่เราอาจจะต้องไปหาเขาจริงๆ
ครับ ครับดีขึ้นหมด ครับ <laughs> ครับ
นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะไปช่วยป้องกันเราจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ยังไงคะอาจารย์
ครับคือเขาบอกว่าคนอายุยืนเนี่ยให้ดูว่ามีการอักเสบไหม
ค่ะ
ถ้ามีการปวดฟันถือว่าอักเสบเป็นสิวถือว่าอักเสบต่อมลูกหมากอักเสบมดลูกอักเสบถ้ามีการอักเสบในร่างกายคนนั้นอายุไม่ยืน
ค่ะ
ให้ดูตรงนี้เลยถ้าวันนี้นะเรามีอาการอักเสบในร่างกาย
อืม
เราอายุไม่ยืนแน่
อืม
อาการอักเสบทุกชนิดเกิดจากการติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถกำจัดเชื้อโรคในร่างกายเราได้เชื้อภูมิแพ้เชื้อไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อายุก็ยืนแล้ว
อืม
เพราะตัวนี้ก็เลยเป็นสมุนไพร อายุวัฒนะ
ค่ะ
แค่ทานวันละหนึ่งเม็ด
อืม
เด็กทานเด็กก็จะแข็งแรงเล่นกีฬาเก่งเคลื่อนไหวเร็วผู้ใหญ่ทานก็จะคงรูปอย่างนั้นคือเดินเหินเร็วคล่องขึ้นผิด
ค่ะ อืม
วัยเดียวกัน
ค่ะ
จะผิดจากวัยเดียวกันเลย
ทิปขอย้อนกลับไปนิดนึง คือที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตังถั่งเช่าที่ตัวจามารีกินก็วิ่งสู้ฟัดกันสุดฤทธิ์เลย
ครับ
แล้วก็จะมีปลาแซลมอนนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็ปีน
ไม่ใช่ปลาแซลมอนคือสารแอสต้าแซนธินในสาหร่ายแดง
ที่ปลาแซลมอนกิน
พันธุ์ที่ พันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือ เฮมาโทคอสคัส
อ่านะคะซึ่งแซลมอนเนี่ยได้ไปกินสาหร่ายแดงตัวนี้เขาก็แข็งแรงปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปวางไข่ได้เอาแล้วอย่างนี้ก็ต้องเหมาะกับพวกนักกีฬาด้วยสิอาจารย์ถ้าเกิดแบบว่านักกีฬามากินไบโออไบโอวันของเราเนี่ยจะช่วยเรื่องตรงนี้ไหม
ครับ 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 คือถ้านักมวยได้ทานนะ
อ่า
นักมวยก็จะหมัดหนักเท้าหนัก
ค่ะ
นะบางคนเอาไปให้ไก่ชน
หมัดหนักเท้าหนัก
บางคนก็เอาให้ไก่ชนทานให้ไก่ชนกินนะแค่สองวันหนึ่งเม็ดสองวันหนึ่งเม็ด
ค่ะ อืม อืม
ก่อนที่จะไปตีสิบห้าวันเนี่ยนะ
อืม
ขาเขาจะแข็งเขาจะตีแรงมาก บินได้แรงตีได้แรงนี่
อืม เพราะเขาแข็งแรงนั่นเอง
เขาแข็งแรงมันเป็นสารธรรมชาติที่ไม่จำเป็นว่ามนุษย์กินอย่างเดียวนะฮะ สัตว์เลี้ยงของเราก็กินด้วย
อ๋อ
โดยโดยเฉพาะทางปากใต้นี่ก็ให้ไก่ชนกิน
แล้วแบบพวกวัวอย่างนี้กินได้ไหม
จริงๆสัตว์ทุกชนิดที่ใช้กำลังนะ
กินได้ อ๋อ
คนที่ใช้กำลังคนที่อายุมากแล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่ต้องใช้กำลังนะ ปอกต้องใหญ่นะไม่งั้นเหนื่อยนะต้องกินหมด
อ๋อ ค่ะ
มันเลยเป็นสมุนไพรที่วางไว้บนโต๊ะเด็กก็กินนะ
อืม อ๋อ
วางไว้ตรงไหนคือกินกันทั้งบ้านตั้งแต่
ก็คือช่วยไปบำรุงประสาทและสมอง
เด็กคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
คือทานทุกคน
อืม
ตัวนี้คือสมุนไพรที่ทานทุกคนและประหยัดเพราะวันละหนึ่งแคปซูล
ค่ะ หนึ่งแคปซูลคือแบบกินง่ายมากแล้วบอกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบว่า
ครับ
softgel อะเวลามันอยู่ในกระปุกเนาะอาจารย์
ครับ
เมื่อเรามีการแกะใช้แล้วเฮ้ยมันติดกันน่ะ
อ๋อมัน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 คือปัญหาทางเอเชีย
ใช่เมื่อสมัยอันนั้นมันคือปัญหาโลกแตกมากแล้วมันเป็นอะไรที่แบบทิปเอาไปให้แม่กินเหมือนกันโอ้โหติดกันจนแม่บอกว่าลูกที่หนูเอามาให้แม่กินมันเสียหรือยังแม่ถามแบบนี้เลยนะ คือเราหมดปัญหาตรงนั้นไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่านะคะเนื่องจากเราอยากจะอัดคุณประโยชน์นะคะส่วนผสมดีๆเนี่ยเข้าไปนะคะในตัวแคปซูลตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยคือเพิ่มมาอีกประมาณเท่าหนึ่งคือประมาณสี่มิลลิกรัม
<laughs> แคปซูล คือเหมือนกับดึงน้ำมันออกก็ต้อง
อืม
สามารถอัดได้เพิ่มอีกเท่าตัว
ค่ะได้มาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะและต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าทานง่ายมากวันละหนึ่งแคปซูล
ครับ ครับ
หนึ่งกระปุกมีทั้งหมดหกสิบแคปซูล
ครับ
กินได้สองเดือน
คือเลือกทานถ้าต้องการเพิ่มกำลังเนี่ยนะ
อ่า ค่ะ
ให้ทานช่วงเช้าแต่ถ้าใครเป็นโรคติดเชื้อเช่นเป็นหวัดเป็นวัณโรคเป็นเอดส์เป็น
ค่ะ
เบาหวานที่เป็นเป็นแผลแล้วนะที่เป็นโรคติดเชื้อแล้วแนะนำให้ทานกลางคืน
ค่ะ อืม
นะครับทานกลางคืนเลย
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณสามารถเลือกเวลาในการทานได้แต่บอกได้เลยค่ะเห็นเราพูดแค่สองส่วนผสมนะคะมีตัวสาหร่ายแดงตังถั่งเช่าหลายคนบอกว่า
อืม ครับ ยังมีสมุนไพรอื่นอีกคือทางโรงงานก็ไม่ไม่ได้ให้เราเปิดเผยแต่ในอินกรีเดียนข้างกล่องเราก็มีอยู่
อืม
มีอีกหลายตัวแต่ตัวเด่นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวสองตัวนี้
อืม นะคะ ค่ะ
ครับ
ที่ขึ้นชื่อแล้วต้องบอกเลยว่า คุณได้มาสัมผัสและคุณได้ลองกินแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแน่นอน
ครับ
นะคะและต้องบอกนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่ทิพย์ได้บอกไปเทปแรกแหมพูดแล้วไม่มีผิดอาจารย์คะของดีย่อมมีของปลอม
ครับ
ของดีย่อมมีของปลอม เราจะมาบอกกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะไบโอวันนั้นเนี่ยนะคะเขามีลักษณะกล่องอย่างไร ด้านในเป็นยังไงนะคะ
อืม
ปลอดภัยยังไงบ้างมีผ่านอย.อะไรตรงไหนไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายเลย กล่องนะแน่นอนสี
ครับ สีแดงบ่งบอกถึงสาหร่ายแดง
แดง อ่า
ครับ
แล้วก็จะมีสีฟ้าน้ำเงิน
นี่ก็น่าจะเปรียบเหมือนภูเขานะภูเขาที่มีหิมะก็เปรียบเหมือนที่อยู่ของถั่งเช่า
อืม อืม อ่านะคะและนอกจากนั้นนะคะผู้ชมขาตัวนะคะเป็นโลโก้นะคะของ BioOne นั้นนะคะจะมีลักษณะที่นูนขึ้นมานะคะส่วนสติกเกอร์นะคะชัดเจนมากนะคะมีชื่อบริษัทนะคะแล้วก็จะมีชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
BioOne นั่นเองค่ะส่วนนะคะ ingredient หรือว่าส่วนผสมนะคะที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่มีเพียงแค่สองตัวไม่ใช่มีแค่สาหร่ายแดงเท่านั้นมีนะคะตัวตังถั่งเช่านะคะมีเบต้าคูแคนนะคะคือเยอะอะเยอะเยอะมาก
คือตัวช่วยเร่งการฆ่าเชื้อของเม็ดเลือดขาวคือเบต้ากลูแคน
ใช่ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็มีนะคะคืออันนี้ก็เป็นคำเตือนที่มีข้างกล่องอยู่แล้วนะคะและก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือเลขที่อย.นั่นเองค่ะเรานะคะได้ผ่านนะคะอย.เรียบร้อยแล้วนะคะผ่านโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ จี เอ็ม พี เพราะฉะนั้นนะคะไร้กังวลได้เลยนะคะในเรื่องของความปลอดภัยเรากล้าพูดได้ว่าปลอดภัยแน่นอนอืมนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ไบโอวันตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากเลย
ครับ ครับ
นะคะ
อาจจะมีบางอย่างเขาเรียกว่าผลจากการทานเนี่ยอาจจะมีเสลดมีน้ำมูกบ้างสำหรับคนที่ที่เป็นโรคติดเชื้อนะจะมีอาการเหล่านี้บ้างอาจจะมีการร้อนๆตามตัวบ้างนะแต่ว่าเป็นเป็นการทำงานของเขาเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะหนูชอบตรงที่แบบว่านักมวยกินแล้วเตะหนักนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดมนุษย์เมียกินนี่คงจะดีนะคะอาจารย์ <laughs> เออ
<laughs> ครับคือมันมันเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการสปริงตัวการเคลื่อนไหวเร็ว
ค่ะ อืม
นะการเคลื่อนไหวเร็วการสปริงตัวเร็ว คนที่ที่ว่าคนที่เดินช้าๆหรือ
ค่ะ
ไม่สามารถวิ่งลงบันไดได้
อืม
นั่นแสดงว่าคนนั้นศูนย์ถ่วงก็มีปัญหาระบบสมองเขาเริ่มมีปัญหานะ
อืม
พอทานไปเราสามารถ speed เร็วขึ้นตอนลงบันไดเนี่ย
ค่ะ
speed ได้เร็วขึ้นเลย
อ่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วค่ะด้านล่างหน้าจอนี้นะคะอ่าสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์คะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันเนี่ยแฟนๆอาจารย์รอดูเต็มเลยนะคะ
ครับ <laughs> ก็คือเราก็ดีใจที่ งานวิจัยเรามีพัฒนาขึ้นทีละขั้น
ค่ะ
เราเอาปัญหาของเก่าที่เอาไปทานเนี่ยเกิดปัญหานี้นะคนที่ไตไม่ดีเนี่ยพอทานไปเนี่ยมันมันแค่คุมอยู่แต่มันไม่สามารถที่จะแก้จบได้ไงเพราะปัญหาไตฟอกเลือดไม่ได้ต่อมหมวกไตทำงานได้ไม่ดีเพราะมีเชื้ออยู่จะแก้ยังไงนะเขาก็เอาไปผสมตอนแรกไปผสมผมว่า
ค่ะ ค่ะ
ถั่งเช่าเนี่ยเขากินกลางคืนนะสาหร่ายแดงเขากินตอนเคลื่อนไหวตอนออกกำลังกายแล้วมันจะมิกกันยังไงนะเขาก็เลยบอกว่าเทคนิคการทานคือถ้าทานเพื่อบำรุงกำลังไม่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อเนี่ยนะทานกลางวันตอนเช้าหนึ่งเม็ดแต่ถ้าใครเป็นโรคติดเชื้ออยู่แล้วไม่ว่าเป็นโรคติดเชื้ออะไรนะให้ทานกลางคืนหนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเอง
อืม แล้วถ้าเกิดหนูอยากทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดได้ไหม
ก็ยิ่งดีฮะ
อืมก็ได้ไม่เป็นไร
มันก็ยิ่งบูสต์ร่างกายหมดเลยนะมันบูสต์ร่างกายมันรับได้ก็คือ
อืม
หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เม็ดที่เราเขียนตามข้างกล่อง
อ่ะนะคะแล้วก็อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเหมาะสมนะคะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่สร้างนะคะประวัติศาสตร์สาหร่ายแดงมากๆเลยนะคะกับอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์ค่ะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญมาใหม่นะ
ครับ ครับ ครับ
แฟนๆอาจารย์นี่แบบ request มามากเลยนะคะเพราะว่าได้ความรู้เยอะจากอาจารย์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจทำให้ทุกคนต้องรีบเร่งวิถีชีวิตของคนเราจึงต้องเปลี่ยนไปอากาศที่เต็มไปด้วยมลภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ฝุ่นละอองอาหารที่เรารับประทานเข้าไปทุกวันหนีไม่พ้นเรื่องสารเคมีเนื้อสัตว์ที่เรารับประทานเข้าไปก็เลี้ยงด้วยอาหารเคมีพืชผักผลไม้ที่เรารับประทานหนีไม่พ้นเรื่องของยาฆ่าแมลงคนเราในปัจจุบันจึงเต็มไปด้วยโรคภัยโรงพยาบาลก็แน่นไปด้วยผู้คนที่รอคิวรับการรักษายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบรับประทานอาหารเค็มจัดหวานจัดรับประทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำปลามากๆใส่น้ำตาลทรายห้าช้อนล้วนเป็นสาเหตุของโรคภัยต่างๆและความเสื่อมของร่างกายอย่างรวดเร็วสถิติที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วคือโรคมะเร็งโรคหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดฝอยในสมองแตกอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดสูงกระดูกเสื่อมสาหร่ายแดงไบโอวันช่วยในเรื่องของโรคร้ายต่างๆและความเสื่อมของร่างกายได้อย่างดีเนื่องจากไบโอวันผลิตจากสารแอสตาแซนทีนซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายแดงที่มีสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเป็นที่นิยมกันทั้งในยุโรปและอเมริกาไบโอวันยังมีส่วนผสมของถั่งเช่าซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีราคาแพงและดูแลสุขภาพร่างกายได้ดีของฝั่งเอเชีย
พ่อแม่ที่นั่งอยู่หน้าทีวี สอนรามนี่ของดีบอกเล่า สาหร่ายแดงผสมตังถั่งเช่า ช่วยเราในโรคความดัน เรื่องปวดข้อปวดเข่า ไม่ต้องให้เขามาคลำฟื้นฟูสมองและความจำห่างไกลจากโรคเบาหวาน อยากมีกำลัง เรียวแรง ต้องสาหร่ายแดง ไบโอวัน ครับสวัสดีครับผมสอนรามอเนกลาภนะครับหรือว่าสอนรามน้ำเพชรนะครับ สำหรับสาหร่ายแดงไบโอวันนี้นะครับแบงก์ก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความจำนะครับจึงทำให้แบงค์เนี่ยจำบทได้แม่นยำเลยนะครับและสำหรับใครที่ประสบปัญหากับโรคปวดข้อปวดเข่าโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะครับแบงก์ก็ขอแนะนำสาหร่ายแดงไบโอวันนะครับถ้ารักสอนรามแล้วอย่าลืมนะครับสาหร่ายแดงไบโอวันครับ
และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคำยืนยันนะคะจากอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์นะคะที่ได้พูดถึงสรรพคุณและคุณประโยชน์นะคะของผลิตภัณฑ์ไบโอวันที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดงค่ะที่ช่วยบำรุงสุขภาพของคุณได้อย่างไรแต่ว่าคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะมาให้ที่พูดอีกนะคะก็กระไรอยู่นะคะเพราะวันนี้ค่ะเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อไปสอบสัมภาษณ์กับผู้ที่ได้ใช้นะคะและได้ทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันถึงที่เลยล่ะค่ะแต่ว่านะคะเขาจะมีปัญหาสุขภาพอย่างไรทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะทำไมถึงติดใจกับผลิตภัณฑ์ของไบโอวันเดี๋ยวเรานะคะไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่มีอาชีพเสริมสวยค่ะ เวลาทำงานเนี่ยต้องใช้เวลายืนทำนานๆแล้วทีเนี้ยมันรู้สึกปวดเมื่อย ที่เข่า นะแล้วมันก็มีเสียงดังกรอบแกรบ พอดีพี่ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ BioOne ทางทีวีก็เลยสั่งมาทานดู ทานได้ประมาณสองกระปุกแล้วค่ะวันละเม็ดก็รู้สึกอาการดีขึ้น ไม่ไม่มีเสียงดังเท่าไหร่ค่อยๆอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอะค่ะ ก็คิดว่าจะลองทานไปเรื่อยๆ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อ BioOne ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์ไบโอวันซื้อมาสองกระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมาได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน อยู่ตลอด
ค่ะ น้องได้เปิดร้านขายอาหารนะคะ ทีนี้ในการขายอาหารเนี่ยมันต้องใช้เวลายืนในการทำอาหารนานนะคะ แล้วก็รู้สึกมันปวดเมื่อยตามขาตามเข่า แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีไปเปิดทีวีดู เจอผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน น้องก็เลยลองซื้อมารับประทาน หลังจากที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ไบโอวัน ไปแล้วสองกระปุก รู้สึกมีอาการดีขึ้น ไม่ปวดเข่า ไม่ปวดขา ไม่ปวดตา น้ำตาไม่ไหล รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ
และนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์นะคะจากผู้ที่ได้ใช้และได้ทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันจริงๆค่ะซึ่งแต่ก่อนนะคะเขาก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นไปตอบโจทย์จึงทำให้คุณพี่ท่านนั้นหลายๆคนด้วยเช่นกันนะคะก็พึงพอใจและมีการบอกต่อด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะมาใช้และทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอหนึ่งกระปุกนะคะย้ำนิดหนึ่งว่ามีทั้งหมดหกสิบแคปซูลทานวันละหนึ่งแคปซูลก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะหนึ่งกระปุกนั้นสามารถทานได้ถึงสองเดือนนะคะราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่บอกว่าแหมคุณทิพย์ขามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้หรือเปล่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคุณสามารถที่จะนะคะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้หรือเปล่าเพราะว่าดูมาจากรายการสุขภาพดีกับไบโอวันเชื่อได้เลยล่ะค่ะว่าคุณจะได้รับโปรโมชั่นที่สุดแสนจะคุ้มค่าแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจโทรไปปรึกษาเลยค่ะตามหมายเลขนี้เลยแต่วันนี้นะคะเวลาของทิพย์หมดลงแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมรายการค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกสายด้วยนะคะที่โทรเข้าไปแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยล่ะค่ะไว้โอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะทิพย์จะไปสัมภาษณ์ใครนะคะโปรดติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้นะคะเวลาของทิพย์หมดลงแล้วขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ